สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะสี่ราศีดวงแรงมากมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีป้ายแดงเปิดสี่ราศีดวงแรงมากมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีป้ายแดงถูกหวยวันนี้ รายการหวยกระแสของลอตเตอรี่พลัสเผยคลิปก่อนหวยออกสี่ราศีที่มีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ราศีที่มีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่งและเลขธูปปู่ศรีสุโธคอหวยห้ามพลาดโดยหมอบอยเคลียร์ชัดเปิดเผยว่าสี่ราศีได้ผลดีผลบวกเรื่องโชคลาภหลังราหูย้ายสิบเจ็ดนี้แรงมากเรียกว่าดวงดาวถีบส่งผลสี่ราศีปังแน่นอนได้แก่อันดับสี่ราศีพฤษภติดอันดับต้นๆในเรื่องโชคลาภมาเตือนจะมีโชคแบบเต็มคาราเบลเพราะราหูโคจรเข้ามาในเรือนลาภะดวงจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวฟลุกฟลุกเดินไปคลำเลขไหนปุ๊บถูกเลยพื้นฐานดีหยิบจับอะไรก็มีแต่โชคต้องซื้อกับผู้ใหญ่ชาวต่างชาติจีนพม่าก็ได้ดวงผู้ใหญ่ support ดูตัวเลขอายุวันเดือนปีเกิด อันดับสามราศีมิถุนจังหวะเด่นปังมีเกณฑ์ดีถึงจะวุ่นวายรายรับรายจ่ายสวนกันแต่ราหูให้โชคหลังดาวย้ายจะเปลี่ยนร้ายกลายดีดาวราหูโคจรเข้าเรือนการงานชีวิตก้าวหน้าเฮงถ้าอยากลุ้นตัวเลขลองพิจารณาเลขที่เกี่ยวข้องกับที่ทำงานทั้งหมดบัตรประจำตัวพนักงานเลขท้ายสามตัวเลขที่ออฟฟิศเบอร์โทรจะมีโชคลาภแบบแรงเกินต้านอันดับสองราศีกันราหูเข้าไปสิบแปดเดือนเน้นเรื่องใหญ่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถ้าทำดีราหูมาครั้งนี้ส่งผลดีเน้นย้ำจะมีโชคโดยเฉพาะสิบหกตุลาดาวลาภะโคจรเข้าเรือนการเงินจะมีโชคเข้ามาแบบจุกๆฉ่ำๆมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่ง สอง สามเลยอันดับหนึ่งราศีตุลราศีดาวรุ่งพุ่งแรงราหูย้ายออกเหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วดาวประจำตัวโคจรเข้าเรือนลาภะได้ตำแหน่งธนโยกเกณฑ์เศรษฐีทางโหราศาสตร์ราศีตุลมีเกณฑ์เศรษฐีป้ายแดง ขณะที่แอดไอติมหรืออาจารย์ไอติมเรือนาคาให้หวยเข้าจน เอฟ ซี ก็ให้ฉายาเป็นอาจารย์และแต่จะเรียกก็ยังเป็นแอดไอติม ประกาศปีนี้เลขยังไม่หลุดเลยล่าสุดให้เลขธูปพ่อปู่ศรีสุโธเพิ่งจุดได้เลขสี่ห้าสี่โดยเลขชุดมีห้า สี่ แปดงวดนี้เลขสี่มีโอกาสมาหลักสิบมากๆในตัวล่างตัวอย่างคือ สี่ ห้า สี่ แปด แปด ห้า ส่วนเลขสามตัวรางวัลที่หนึ่งมีโอกาสศูนย์กับห้ากับสองตัวบน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ